สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งสำหรับวันนี้นะครับครูก็จะมาเฉลย ข้อสอบสอวน.เคมีนะครับที่เขาสอบกันปีพ.ศ. 2565 ครับข้อที่1ครับโจทย์ถามว่าข้อใดผิดโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดีกว่านะครับ กอไก่ แบบจำลองอะตอมของทอมสันและแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ด ต่างกันในส่วนการกระจายตัวอนุภาคต่างๆในอะตอมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับนักเรียนจำได้หรือเปล่าครับว่าแบบจำลองอะตอมนะครับของทอมสันแล้วก็ของรัตเทอร์ฟอร์ดเป็นอย่างไรถ้าจำไม่ได้มาดูครับ ถ้าเป็นแบบจำลองอะตอมของทอมสันนะครับก็คือจำนวนอนุภาคนะครับประจุบวกประจุลบก็เกิดการกระจายตัวกันอยู่ทั่วอะตอมเลยย้ำนะครับว่าเกิดการกระจายตัวอยู่ทั่วอะตอมแต่ในส่วนของรัตเทอร์ฟอร์ดครับก็ตรงกลางนี้จะเป็นเกี่ยวข้องกับส่วนของนิวเคลียสแล้วก็อิเล็กตรอนนะครับก็จะล้อมรอบนั่นเองดังนั้นมันจึงมีความแตกต่างในการกระจายตัวของอนุภาคของอะตอมนะของทอมสันและรัตเทอร์ฟอร์ดต่างกันตรงนี้ดังนั้นข้อกอไก่ถือว่าถูกต้องครับ ต่อมาครับเดี๋ยวเรามาดูขอไข่กันดีกว่า จากการทดลองของรัตเทอร์ฟอร์ดพบว่าอนุภาคแอลฟาส่วนใหญ่เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนักเรียนครับอนุภาคแอลฟานี้ก็คือประจุของ ฮีเลียมถูกไหม HeC2 ถูกไหมครับหรือว่าแอลฟานั่นเอง เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงครับเนื่องจากอิเล็กตรอนที่กระจายอยู่อย่างสม่ำเสมอในอะตอมเนี่ยมีมวลน้อย จึงไม่มีผลต่อการชนอนุภาคแอลฟาแน่นอนครับจากการทดลองของส่วนของ รัตเทอร์ฟอร์ดนะครับเขาก็ทดลองแบบนี้นี่ฝั่งซ้ายเป็นเครื่องกำเนิดอนุภาคแอลฟานะครับหลังจากนั้นเมื่อเขาทำการยิงลำอนุภาคของแอลฟาไปก็ปรากฏว่าลำแสงเนี่ยมันก็เกิดการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะเห็นไหมส่วนใหญ่มันเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะครับก็เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอิเล็กตรอนในอะตอมอ่ะส่วนมากแล้วมวลของอิเล็กตรอนอ่ะมันจะมีอยู่น้อยมากๆเลยนะครับดังนั้นจึงไม่ค่อยมีผลต่อการชนกันของอนุภาคแอลฟาเท่าไหร่นะครับแล้วก็เกิดจากการที่อิเล็กตรอนนะมันอยู่รอบนอกด้วยนะครับพอมันอยู่รอบนอกเนี่ยมันจะมีช่องว่างระหว่างนิวเคลียสและส่วนของอิเล็กตรอนทำให้ ลำอนุภาคของแอลฟาสามารถนะครับหรือว่าส่วนมากเนี่ยเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงได้ดังนั้นข้อขอไข่ก็ยังถูกต้องครับ กอไก่กับขอไข่ถูกต้องนะต่อมาครับเรามาดูคอควาย เส้นสเปกตรัมนะครับของธาตุไฮโดรเจนไฮโดรเจนก็คือ H ใช่ไหม ที่นำมานะครับ ซึ่งแบบจำลองอะตอมของโบ เกิดจากการเปลี่ยนระดับพลังงานของอิเล็กตรอน โดยเส้นสเปกตรัมที่มีค่าพลังงานเท่ากับ 4.56 คูณ 10 ยกกำลังลบ 22 กิโลจูล จะแสดงเส้นสเปกตรัมสีน้ำเงินในช่วงที่ตามองเห็นได้ โอเคครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คือเขากำหนดค่าพลังงานมาให้ก็คือค่า E เดี๋ยวครูขออนุญาตลบแป๊บนึงนะ เขากำหนดค่าพลังงานมาให้ก็คือค่า E นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าพลังงานเท่านี้ที่เขากำหนดมาให้มันจะแสดงเส้นสเปกตรัมสีน้ำเงิน ซึ่งเส้นสเปกตรัมสีน้ำเงินนะครับ มันก็จะอยู่ที่ความยาวคลื่น 486 นาโนเมตร ดังนั้นเนี่ยเราก็ลองเปลี่ยนจากค่าพลังงานครับ ให้เป็นค่าส่วนของความยาวคลื่นดูครับ ว่า หรือว่าแลมด้านั่นเองนะครับ ลองเปลี่ยนดูว่ามันมีค่าเท่ากับ 486 นาโนเมตรหรือเปล่า ถ้ามีค่าเท่ากับ 486 นาโนเมตร แสดงว่าข้อคอควายนี้ถูก แล้วก็ข้ององูนี่คือผิดเลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเนื่องจากคอควายเนี่ยต้องใช้เวลาในการคำนวณใช่ไหม เราก็ต้องคำนวณดูนะครับ ซึ่งปกติแล้วเวลานักเรียนเข้าห้องสอบนักเรียนก็ไม่สามารถใช้เครื่องคิดเลขได้ใช่ไหม มันก็จะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะ ดังนั้นเดี๋ยวเราลองมาคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ สูตรที่เกี่ยวข้องสำหรับข้อนี้มีอะไรบ้าง สูตรที่เกี่ยวข้องนะครับก็คือสูตร E โทษนะ เขียนติดฝั่งซ้ายเลย E เท่ากับ hc ส่วน lambda นะครับ E เท่ากับ hc ส่วน lambda แล้วเมื่อกี้ครูบอกแล้วครับว่าตอนนี้คือเราต้องการทราบค่าเกี่ยวกับ ของ แลมด้าหรือว่าความยาวคลื่นใช่ไหม ดังนั้นถ้าครูย้ายข้างนะครับ ย้ายแลมด้าขึ้นไปข้างบน แล้วก็ย้าย e ลงมาข้างล่าง สูตรที่ได้นะครับก็คือ แลมด้าเท่ากับ hc ส่วนพลังงาน โดยที่เรามาแทนค่าเลยนะครับ h ก็คือค่าคงที่ของพลังค์ในข้อสอบสอวน.นะครับเขาก็จะกำหนดค่าคงที่ของพลังค์มาให้ ตอนนี้ครูกำลังเปิดดูค่าคงที่ของพลังค์นะครับ เดี๋ยวครูจะเขียนให้ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ที่เขากำหนดมาให้ก็คือ 6.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 34 จูลคูณอยู่กับ วินาที นะครับ ต่อไปครับ c คืออะไร c คือความเร็วของ แสงถูกไหมครับ ค่าคงที่ ปุ๊บมีค่าเท่ากับ3คูณ10กำลัง8 เมตรต่อวินาทีนั่นเอง นะครับ ต่อมาค่าของพลังงานครับ ค่าของพลังงานก็คือมีค่าเท่ากับ 4.56 คูณ 10 ยกกำลังลบ 22 กิโลจูลแต่นักเรียนครับข้างบนนักเรียนเหลือบไปเห็นแล้วใช่ไหมว่าหน่วยของมันคือจูลข้างล่างหน่วยกิโลจูลแบบนี้คือตัดยังไงก็ตัดไม่ได้นะครับดังนั้นเราก็ต้องแปลงจากกิโลจูลเป็นจูลโดยการคูณ10กำลัง3นะครับหน่วยก็จะได้เป็นจูลเรียบร้อย ทีนี้นักเรียนมาสังเกตดูนะครับว่าหน่วยของเราเนี่ยเราตัดตรงไหนทิ้งได้บ้าง ก็วินาทีตัดกับวินาทีกำลังลบ1ใช่ไหม จูลตัดกับจูลได้หน่วยที่เหลือนะครับก็คือจะเป็นหน่วยเมตรถูกไหมครับตอนนี้หน่วยที่เหลือก็คือหน่วยเมตรดังนั้นเดี๋ยวเราลองมาคิดเลขดูกันดีกว่านะครับ ก็เดี๋ยวแทนไปเหมือนเดิมตรงนี้เป็นแลมด้านะครับ นี่มาดูด้านบนครับด้านบน10กำลังลบ34กับ10กำลัง8นะข้างล่าง10กำลังลบ22กับ10กำลัง3ครับฐานเหมือนกันนำเลขชี้กำลังมาบวกกันนะโดยครูจะเขียนเป็น 6.6 คูณกับ3นะ 6.6 คูณ 3 แล้วก็คูณ 10 ยกกำลังก็มาดูครับลบ34 กับ 8 ครับได้เท่าไหร่ ครูจิ้มครั้งที่เลขละได้เป็นลบ26ครับพื้นที่พอไหมเนี่ย เหมือนพื้นที่จะไม่พอเดี๋ยวครูขออนุญาตขยับมาฝั่งซ้ายดีกว่าฝั่งขวาดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอลบตรงนี้นิดนึงนะ ก็ตอนนี้นะครับเราก็จะได้ว่าแลมด้าของเราก็คือ 6.6 คูณ 3 ถูกไหม แล้วก็ครูเอามาสลับที่นะเป็นสมบัติของการคูณแล้วก็คูณ 10 ยกกำลังลบ 26 นะหน่วยเป็นเมตร แล้วก็ฝั่งทางด้านล่างนะด้านล่างก็จะเป็น 4.56 นะครับคูณ 10 ยกกำลังลบ 19 ถูกไหม เพราะว่าลบ 22 กับยกกำลัง 3 ก็ตัดกันเหลือเป็นลบ 19 ต่อมาครับหน่วยที่เราต้องการอ่ะเราไม่ได้ต้องการในหน่วยเมตรนะเราต้องการให้มันแปลงมาอยู่ในรูปของนาโนเมตรครับดังนั้นจำได้ไหมนาโนเมตรก็คือ10กำลัง 9 โอเคก็เป็น 6.6 คูณ 3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 26 นะคูณ 10 กำลัง 9 นะก็จะได้เป็นหน่วยเป็นนาโนเมตร ข้างล่างก็เหมือนเดิมนะครับก็เป็น 4.56 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเราตัดอะไรได้บ้างลบ 26 นะครับแล้วก็ข้างบนนะ10กำลังลบ 26 กับ 10กำลัง 9 นะครับเหลือเป็น 10กำลังลบ 17 นะข้างบนเป็น 10กำลังลบ 17แหมทำไมครูต้องเขียนละเอียดด้วยเนี่ย 6.6 คูณ 3 คูณ 10 ยกกำลังลบ 17 นะ หน่วยเป็นนาโนเมตรเรียบร้อยละ ข้างล่างครับ ก็เท่าเดิม 4.56 คูณ 10 ยกกำลังลบ 19 ครับ ตอนนี้นักเรียนน่าจะมองเห็นใช่ไหมว่าลบ 17 กับลบ 19 นี่คือตัดกันได้ถูกไหม ตัดกันได้นะครับ ข้างบนหมดลบ 17 นะ ข้างล่างเหลือลบ 2 ถูกไหม แสดงว่าแลมด้านะครับจะเท่ากับ 6.6 คูณ 3 ส่วน 4.56 นะครับ คูณ 10 กำลังลบ 2 แม่พื้นที่ไม่พอละ พอได้เป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวฝั่งทางด้านซ้ายเดี๋ยวครูขออนุญาตลบนะ พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บครับทำยังไง ก็เขียนให้สวยงามครับ แสดงว่าตอนนี้เราจะได้ความยาวคลื่นแล้ว ก็แบบนี้เลยครับ เอา 6.6 นะครับ ไปคูณกับ 3 แล้วก็หารด้วย 4.56 ให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ 4.34 นะครับ คูณ 10 กำลังแบบนี้นะ ได้ 4.34 ข้างล่างมันก็คือ 10 กำลังลบ 2 หรือว่าถ้าครูย้ายไปข้างบนก็คือจะเป็น 4.34 นะครับ คูณ 10 กำลัง 2ทำไมครูต้องทำละเอียดด้วยเนี่ย ที่จริงจิ้มเครื่องคิดเลขทีเดียวก็ได้คำตอบเลยนะ 434 นาโนเมตรครับ โอเค ตอนนี้นะเราได้แล้วนะครับว่าข้อคอควายเนี่ยความยาวคลื่นของเราจริงๆแล้วมันก็คือ 434 นาโนเมตรนะ ช่วยครูจำด้วยนะ 434 นาโนเมตร มาดูครับ เมื่อกี้กอไก่ถูก ขอไข่ถูก คอควายเมื่อกี้ความยาวคลื่นของเราได้ 434 นาโนเมตร ซึ่งถ้านักเรียนสังเกตนะ 434 นาโนเมตรเนี่ยมันอยู่ในช่วงความยาวคลื่นที่เป็นสีคราม ถูกไหมครับ ถ้าเป็นสีน้ำเงินเนี่ยมันต้องเป็น 486 แต่อันเนี้ยมันคือ 434 นาโนเมตร มันเป็นสีคราม ดังนั้นเขาบอกว่าจะแสดงเส้นสเปกตรัมสีน้ำเงินแบบนี้คือผิดแล้วครับ มันไม่ใช่สีน้ำเงิน แต่มันเป็นสีคราม ดังนั้นข้อนี้ข้อที่ผิดคือตอบข้อ คอควายครับ ได้คำตอบแล้วนะ แล้วก็มาดูงองูสักนิดนึงครับว่ามันถูกตรงไหน มันก็ถูกกันเลยนะ ถ้ามันถูกตรงไหน แบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอกนะครับ ไม่สามารถบอกตำแหน่งที่แน่นอนของอิเล็กตรอนได้ ก็ถูกต้องถูกไหม มันไม่สามารถบอกตำแหน่งที่แน่นอนได้ มีไหม นี่ครับแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมวกก็คือฝั่งทางด้านขวาสุดเนี่ยครับปุ๊บปุ๊บ บริเวณที่มันเป็นเข้มๆก็คือบริเวณที่มีโอกาสจะพบอิเล็กตรอนได้มากนะครับ ดังนั้นข้ององูก็ถูกอยู่แล้วนะเขาบอกว่าบอกได้เพียงแต่โอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนในบริเวณต่างๆซึ่งเป็นที่มาของออร์บิทัลอันนี้คือ เป็นการอธิบายแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมวกได้ชัดเจนโอเคนะครับอันนี้เป็นเฉลยข้อที่1นะเดี๋ยวเรามาต่อข้อที่2ในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนมากเลยครับสวัสดีครับ